ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธนะครับ ผมก็อยากให้ ศาสนาพุทธคงอยู่ คู่กับชาวโลกไม่เฉพาะประเทศไทยนะครับ เพราะว่าชาวพุทธ ก็มีอยู่ทั่วโลก เพราะฉะนั้นจึงอยากจะขอ ความอนุเคราะห์จากท่านรัฐมนตรีขอความอนุเคราะห์จากพี่น้องชาวพุทธทุกท่านให้ช่วยกันทนุบำรุงให้ศาสนาพุทธเราคงอยู่สืบไปขอบพระคุณมากครับ
สาธุ สาธุ สาธุ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์ประกอบอย่างยิ่งนะครับท่านก็อายุมากแล้วนะครับ ดูเผินๆเหมือนกับเป็นคนหนุ่มนะครับท่าน70กว่าแล้วนะครับจะ80แล้วนะครับอันนี้คือท่านก็อุตส่าห์นะครับนั่งรถมา ให้กำลังใจพวกเราในวันนี้นะครับลำดับต่อจากไปขอเชิญท่านอาจารย์ดุลยวิทย์นะครับนาคอุไรซึ่งถือได้ว่าท่านเป็นคนสำคัญคนหนึ่งนะครับเป็นแกนนำคนหนึ่งที่พยายามรวบรวมเอกสารทักท้วงแล้วก็ทำตัวปิดทองหลังพระอุทิศตนให้กับทางพุทธศาสนาได้อย่างเยี่ยมขอเชิญท่านอาจารย์ดุลยวิทย์ครับผมเชิญครับ
นมัสการพระคุณเจ้าท่านดรนิยมเวชกรามาและก็ มุตวาสตรีทั้งหลายนะครับ ดุลยวิทย์นาคอุไร ครับ ก็ยัง คือการทำงานตรงนี้ต้องใช้ อิทธิบาทสี่อย่างเยอะ ใช้ความ มานะอดทนสูงนะครับแล้วก็ต้องอุทิศชีวิตเพื่อพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงนะครับ เพราะ เรื่องตรงนี้มันถูก สะสมปัญหามานานนะครับแล้วพวกเราก็ ปล่อยปละ หรือไม่ก็ทอดทิ้งพระพุทธศาสนาฝากพระพุทธศาสนาไว้กับ พระพุทธเจ้ามากเกินไป ทำให้อีกสามขาเนี่ย ขาดหายไป ความสมดุลมันก็เลย ไม่เสถียรนะครับวันนี้ผมก็ปลื้มใจนะครับที่การเดินทางเรามา จะทำให้พวกเรา ตื่นรู้ว่าพิษภัยของพุทธศาสนาเนี่ยมันร้ายแรงมากมาก มากจนเรา จะเกิดถึง ความเสี่ยง ของสถาบันพระพุทธศาสนาของเราและจะเชื่อมโยงมาถึง พระมหากษัตริย์ ด้วย เพราะ ตั้งแต่เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยพุทธศาสนากับพระมหากษัตริย์เนี่ย จะควบคู่กันมาตั้งแต่การเริ่ม ชาติเรานะครับ ก็เพื่อเริ่มตั้งแต่ความก็ถือว่าเป็น สุภาพที่ดีนะที่เรามาร่วมกัน ประจัดปัญหาตัวนี้ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสในการทำให้ศาสนาเราสืบสานสถาพร เป็นช่วงกาลนานขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับผมขอเสียงสาธุการให้กับท่านด้วยครับผม ธุ ครับก็ขอถือโอกาสนี้กราบนมัสการท่านพระอาจารย์หงส์นะครับเวลาเหลือน้อยแล้วนะครับผมนิมนต์เลยครับผมเอาให้ตรงประเด็นเลยครับว่าท่านมีความอึดอัดยังไงคิดว่าคณะสงฆ์ควรที่จะทำยังไงไม่ต้องมาเกี่ยมเนียมนะครับผมนิมนต์เลยครับ
ก็ขอโอกาสคณะสงฆ์ทุกรูปเจริญพรท่าน โยมพ่อเนาะที่โยมไปกรรมมา เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้นี่ด้วยคำสั่งที่ลงไปนี่แหละมันมีผลกระทบต่อพระสงฆ์มันอย่างมากเพราะว่าพระสงฆ์ที่เจอเหตุการณ์อย่างนี้นี่บางรูปท่านก็ตกอกตกใจบางรูปท่านก็ถอดใจคำว่าถอดใจนี่อาตมาไปถามพระ ที่อยู่ใกล้ๆเป็นเพื่อนพระนี่แหละ ท่านก็บอกว่าโอ้พระอาจารย์ถ้าเป็นอย่างนี้นี่ผมอึดอัดใจดีไม่ดีผมสึกนะท่านว่างั้นนี่คือผลเสียที่มันเกิดขึ้นกับพระสงฆ์ ซึ่งตามข่าวก็มีพระสงฆ์หลายๆรูปที่เป็นเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าวาดก็ลาออกไปหลายแห่งหลายที่แต่ลาออกนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่ว่า จิตที่เรียกว่าอึดอัดแล้วจะสึกออกไปนี้มันเป็นปัญหามันเป็นผลกระทบต่อพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นนี่เรื่องราวที่ชาวพุทธทั้งพระทั้งฆราวาสมายื่นหนังสือร้องเรียนนี้ก็อยากฝากท่านโยมพ่อนี้เนาะขอโอกาสเรียกว่าโยมพ่อไปแล้วกัน นำเรื่องราวที่ชาวพุทธมาในวันนี้ไปนำเรียนคณะรัฐมนตรีและก็ทางรัฐบาลให้ช่วยแก้ไขปัญหานี้โดยด่วนถ้าปัญหานี้ไม่ได้รับการแก้ไขผลเสียจะเกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนาผลเสียจะเกิดขึ้นกับพระสงฆ์ออกพรรษานี้ต่อไปพระสงฆ์อาจจะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นฝากให้โยมพ่อนำเรียนคณะรัฐมนตรีเรียนรัฐบาลให้แก้ปัญหาตรงนี้โดยด่วนด้วยเจริญพร